That I'm at an all-time low, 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 low.
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันสองวันที่ผ่านมานี้อาจจะมีการเซนซิทีฟกันหน่อยนะ พลังงานโลกค่อนข้างเปลี่ยนมาก แล้วบินก็เลยมีข้อมูลที่ต้องมาพูดกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการเตรียมรับมือกับ โลกพลังงานใหม่นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามา มีคนนึงและจริงๆแล้วนะคะ บินเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าตอนนี้สวัสดีค่ะบอล สวัสดีค่ะ คือโลกตอนนี้นะคะ มันจะเป็นในยุคที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นในยุคของ ยุคอุตสาหกรรมเนาะจำได้ไหมเราก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีทำยังไงให้ก้าวไกล แล้วก็ทำยังไงให้มี 4G มีอินเทอร์เน็ตเครือข่าย มีเครื่องมือสื่อสาร แล้วคนก็จะไปเน้นทางด้านวัตถุเยอะ เด็กสมัยนี้เลยก็จะไปเน้นด้านความสวยงาม ต้องไปเน้นด้านปัจจัยภายนอกกันเยอะมากๆ ในเรื่องของความสวยงาม การปรุงแต่งทุกอย่างศัลยกรรม การทำความสวยงามเน้นทางด้านวัตถุภายนอก แต่ บีมเพิ่งได้ข้อมูลมาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ อาจจะเร็วไปเนาะ ถ้า มาดูย้อนหลังกันละกันเนาะ เสียงลมแรงครับ พอดีวันนี้ไม่ย้ายมาอยู่ตรงคอนโดมาแบบว่า work from home ก็ มาไลฟ์ตรงคอนโดนะคะ โลกยุคใหม่จะเป็นยังไง โควิดเขามากระตุ้น ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นช่วงปรับตัวในการเข้าสู่โลกพลังงานแห่งโลกยุคใหม่ค่ะ คือบีจะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟกับพลังงาน และเป็นรู้เลยว่าช่วงนี้พลังงานโลกเปลี่ยนเยอะมาก และเป็นก็รู้เลยว่าจริงๆก็เลยต้องมาไลฟ์วิธีการเตรียมตัวให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ โดยช่วงระยะเวลาเนี้ย ไปอีกประมาณ10 ปีเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาการเตรียมตัวที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกว่าจะไปสู่โลกยุคใหม่ เป็นโลกแห่งความรักความเมตตาค่ะ เป็นโลกแห่ง 5D 5D คือพลังงานเขาเรียกว่ามิติที่ 5 เพื่อนๆที่ศึกษาทางด้านจิตวิญญาณคงรู้อยู่แล้วเนาะมิติที่3คือเป็นเรื่องกายหยาบ คือเราก็สนใจแต่เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของวัตถุเนาะพลัง เกี่ยวกับว่า แบบว่ามีที่อยู่อาศัยสวยงามไหมวัตถุปัจจัยภายนอก ความหน้าตาความงดงาม คือมองแต่รูปร่างหน้าตาภายนอก ปัจจัยภายนอกต่างๆสิ่งแวดล้อม แต่มิติที่5นะคะ คือเป็นในเรื่องของโลกยุคใหม่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การที่เพื่อนๆเนี่ยจะเริ่มหันกลับมาสนใจทางด้านปัจจัยภายในทางด้านจิตใจค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มี โควิดเนี่ยเขาจะมาเร่งกระตุ้นให้เรากลับมาสนใจทางด้านจิตใจเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมายการเปลี่ยนแปลงนี่แหละมันมากระตุ้นทำให้คุณมีความรู้สึกกลัวความกังวลความไม่แน่ใจความสับสนเขาจะดึงเงามืดของเราขึ้นมาหมดเลยนะกิเลสอนุสัยกิเลสที่มันฝังอยู่ข้างในจิตใจของเพื่อนๆนะคะ มันจะมาเต็มเลยค่ะแล้วมันก็จะเห็นเด่นชัดมากขึ้นยิ่งพลังงานโลกเนี่ยสูงขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นมันชัดมากขึ้นเพราะว่าพลังงานโลกสูงขึ้นแต่เราอะพลังงานเราต่ำเนาะพลังงานเวลาที่เพื่อนๆเกิดความกลัวความโกรธความอิจฉาความกังวลพลังงานพวกนี้อยู่ในคลื่นแดนลบนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน ระดับเดียวกันกับโลกเพราะฉะนั้นโลกก็จะทำให้เราเห็นเด่นชัดมากขึ้นเพื่อให้เราปรับตัวให้เป็นไปตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในยุค 5D เนี่ยนะคะสิ่งที่บีนได้รับข้อมูลมาก็คือข้อแรกก็คือการฝึกสติอยู่กับปัจจุบันค่ะคือเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆมีความรู้สึก ลบๆพลังงานใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้น แบบพลังงานความกลัวความกังวลความเสียใจความน้อยใจใดก็ตามเนี่ยให้มีการยอมรับ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักค่ะเพราะว่าพลังงานยุคใหม่โลกยุคใหม่จะเป็นไปด้วยความรักและความเมตตานะคะศาสนาจะไม่มีแล้วนะโลกยุคใหม่จะมีศาสนาจะเหลือแต่แค่ศาสนาเดียวคือ เรื่องความรักความเมตตาก็คือความจริงแท้ของธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสนาที่มีพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยไม่มีแล้วถ้าโลกยุคใหม่นะไม่มีศาสนา แต่จะมีแต่ความจริงแท้คือเหลือแค่ ความรักและความเมตตาเพราะว่า ในโลกยุคใหม่เนี่ยจะมีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันและมีความรักความเมตตาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ศาสนาแต่อย่างใดพิธีกรรมต่างๆก็จะลดลงค่ะเพราะว่า เดิมพิธีกรรมต่างๆที่มนุษย์ทำในศาสนาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความกลัวค่ะมันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่ได้อยู่กับความจริงแท้เท่าไหร่นักแล้วตอนนี้พลังงานแห่งโควิดต่างๆปัจจัยต่างๆโควิดนี่แหละมาเร่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องกลับมาสนใจทางด้านจิตใจภายในของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าโควิดไม่ได้กระตุ้นแค่ความกลัวทางด้านโรคระบาดนะแต่มันมีผลกับเพื่อนๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เว้นแต่ละวันเลยคือเราไม่รู้เลยจริงๆว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงในแง่ไหน รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆปัจจัยต่างๆที่จักรวาลเบื้องบนมากระตุ้นทำให้เพื่อนๆต้องเปลี่ยนจากความกลัวนะคะจากพื้นฐานของเรามนุษย์เรามันโดนสอนมาในเรื่องของความกลัวเนอะอาดัมกับอีฟเนี่ยก็ถูกสอนมาในเรื่องของความกลัวคือเราต้องอยู่ด้วยการดำรงอยู่อะค่ะก็คือการดำรงอยู่แบบว่า ให้มันมีกิน ให้มันแบบว่ามีหากินไปวันๆเพื่อให้เรามีปากท้องอยู่รอด ตอนนี้ในโลกยุคใหม่เนี่ยพลังมันจะเปลี่ยนไปในแง่ของการที่ มันจะเป็นในแง่ของการทำทุกอย่างการดำรงชีพด้วยความรัก คืออะไรการไม่ใช่ทำเพื่อการดำเนินชีวิตอย่างเดียวคือการทำมาหากินเพื่ออยู่รอดไปวันๆมันจะทำให้เพื่อนอึดอัดใจแล้วเพื่อนๆต้องออกมาอยู่ดีจากการที่เพื่อนๆทำมาหากินแล้วเห็นแก่ตัวคือเอาแต่เงินอ่ะ อันนั้นแหละประเด็น คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆทำงานแล้วเอาแต่เงินมันไม่ใช่ภารกิจของเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆจะทนอยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตรงนั้นนะมันเป็นการทำเพื่อตัวเองมันไม่ได้ทำเพื่อความรักความเมตตาเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้อ่ะสุดท้ายอ่ะพลังงานของโลกเขาจะหมุนวนทำให้เพื่อนๆอ่ะต้องออกไปทำภารกิจของตัวเองภารกิจแห่งจิตวิญญาณที่เพื่อนมาเพื่อมาทำอะไรบางอย่าง กับโลกใบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเตรียมตัวได้คือข้อแรกคือการมีสติอยู่ปัจจุบันการยอมรับในเรื่องของเงามืดต่างๆเนาะใครมาดูก็มาดูย้อนหลังกันนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เลิกงานกัน ข้อ2นะคะพอเพื่อนๆน่ะยอมรับในอารมณ์กลัวอารมณ์ลบๆต่างๆให้เยียวยาตัวเองเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆอยู่มีสติอยู่กับปัจจุบันเพื่อนๆจะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้ค่ะและเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้เพื่อนๆจะเชื่อมกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัญญาจากจักรวาลเบื้องบน ปัญญาที่ได้รับจากจักรวาลเบื้องบนเนี่ยจะช่วยเยียวยาทำให้เพื่อนๆได้รับองค์ความรู้บางอย่างและเยียวยาพวกความกลัวความกังวล ความเศร้าใจต่างๆที่เกิดจากโปรแกรมจิตเก่าๆที่เพื่อนๆโดนฝังมาในอดีตที่พ่อแม่เลี้ยงมาหรือจากอดีตชาติก็จะช่วยเคลียร์พลังงานเขาเรียกว่ากรรมเก่าของเพื่อนๆได้นะคะ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีสติอยู่กับปัจจุบัน เพื่อนๆจะได้รับการเยียวยาพลังงานลบๆและพลังงานของเพื่อนๆจะกลับไปสู่แดนบวกค่ะแดนบวกก็เริ่มจากการยอมรับการยอมรับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในแดนบวกหลังจากนั้นก็เป็นความสุขความรักความสงบอะไรก็ตามแต่ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูชาร์ตเกี่ยวกับเรื่องคลื่นความถี่ของพลังงานนะคะเดี๋ยวเบนอาจจะแปะเกี่ยวกับชาร์ตคลื่นความถี่ของพลังงานให้กับเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่เพื่อนๆต้องทำตามเสียงเรียกของจิตวิญญาณค่ะนี่เลยคือเป็นเหตุผลที่ทำให้บีนทำเวิร์กช็อป Soul Workshop คือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเองเพราะว่าโลกใบใหม่ถ้าเราไม่ทำตามจิตวิญญาณของเรา เรามีสิทธิ์สูงที่เราจะไม่มีความสุข เพราะว่าอะไรพลังงานของโลกเขาดันอยากให้เราทำทุกอย่างด้วยความรักความเมตตา เมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเมื่อนั้นเพื่อนๆจะเข้าสู่ความรักความเมตตาค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามอีโก้ตามหัวสมองเนี่ยหัวสมองเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเขาจะสอนให้เราทำตามเขาเรียกว่าอะไรทำตามความต้องการของตัวเองมันจะไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของมวลมนุษย์ค่ะไม่ได้ทำตามภารกิจที่เพื่อนๆต้องมาทำในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเพื่อนๆทำแต่กระเสือกกระส นทำมาหากินทำเพื่อหาเลี้ยงชีพให้ตัวเองรอดไปวันๆเพื่อนๆอาจจะอยู่ไม่รอดในโลกยุคใหม่นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อกับเสียงเรียกของจิตวิญญาณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆทำตามเสียงเรียกของจิตวิญญาณของเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆจะได้รับการคุ้มครองกับจักรวาลเบื้องบนและความอุดมสมบูรณ์อันมหาศาลมันจะมาสู่เพื่อนๆก็คือต่อให้เพื่อนๆคิดว่าออกสมมติว่าเพื่อนๆทำงานอย่างบินเนี้ยบินทำงานเกี่ยวกับนางฟ้า connect เชื่อมต่อนางฟ้า ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะได้เงินได้ยังไงใช่ไหมแต่บีน่ะทำตามเป้าหมายของจิตวิญญาณของบีนะ ในระหว่างทางที่บินทำบินจะรับการ protect การคุ้มครองและจักรวาลก็จะมีทรายมีเขาเรียกว่ามีส่งลูกค้ามาเรื่อยๆตามจิตของเราเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำแล้วเราพร้อมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะช่วยเหลือมนุษย์และทำตาม Life Purpose คือจิตวิญญาณของเราตามเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยข้างบนเขาจะส่งเงินส่งทรัพยากรเพื่อนๆไม่ต้องกลัวในโลกยุคใหม่ถ้าเพื่อนๆทำตามเสียงเรียกของจิตวิญญาณทำตาม Life Purpose คือเป้าหมายทางจิตวิญญาณของเพื่อนๆเพื่อนๆจะไม่มีวันอดตายแต่ที่เรากำลังกระเสือกกระสนทำงานด้วยความทุกข์ใจเพราะว่าเราไม่ได้ทำ ตามภารกิจสูงสุดที่เราโดนบอกให้มาทำในโลกใบนี้ในจักรวาลใบนี้เพราะฉะนั้นโลกยุคใหม่เพื่อนๆต้องทำตามเสียงเรียกของจิตวิญญาณค่ะอันนี้คือเป็นเหตุที่ทำให้บีจัด Soul Workshop เพื่อให้เพื่อนๆเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้และจะได้รู้ว่าภารกิจในการมาเกิดในโลกใบนี้เพื่อนๆมาเพื่อมาทำอะไรหรือมาทำยังไงเพื่อให้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเพื่อให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นในโลกใบใหม่นี้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย มีคนพูดว่าอ๋อจักรวาลบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบใหม่ก็คือมันจะเต็มไปด้วยคลื่นความรักความเมตตาเนอะแล้วก็แน่นอนโลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นน่ะในความอุดมสมบูรณ์น่ะมันไม่มีการแข่งแย่งค่ะไม่มีการแบบว่าแข่งขันกันไม่มีการแบบว่า ฉันจะดีกว่าเธอฉัน คนนี้แย่กว่าเธอในโลกใบนี้ในจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์นี้ทุกอย่างมีแต่ความเป็นไปได้แล้วก็แค่คุณขอคุณก็จะได้รับมันแต่สิ่งที่คุณจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ฝึกจิตมากพอที่จะเชื่อใจวางใจว่าทรัพยากรต่างๆในโลกใบนี้มันอุดมสมบูรณ์และคุณน่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างเปลี่ยนถ่ายจากระหว่างพลังงานโลกเก่าไปสู่พลังงานโลกใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงของจิตใจของคุณ สิ่งที่เราจะกลับไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในจักรวาลเบื้องบนได้ก็คือการที่เพื่อนๆข้อเดียวเลย ง่ายๆคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันบีนพูดบ่อยมาก การฝึกอยู่กับปัจจุบัน mindful practice นะคะคือการฝึกมีสติรู้ตัวตลอดเวลาแล้วก็รู้ว่าแบบณขณะนี้เราทำอะไรอยู่เราคิดอะไรเรามีความรู้สึกอะไรเมื่อมีความรู้สึกลบๆก็ยอมรับนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะดำรงอยู่รอดภายใต้จักรวาลเบื้องบนใบนี้ได้และทำให้เราเข้าถึง องค์ปัญญาความรู้และเข้าถึงความรักความเมตตาและอยู่รอดในโลกใบใหม่ได้รวมทั้งการที่เราลดละละวางอีโก้ด้วยค่ะข้อสุดท้ายการที่เพื่อนๆจะอยู่ในโลกใบใหม่ได้ก็คือเพื่อนต้องละวางอีโก้เพราะอะไรว่าสถานการณ์ในโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดการที่เรายึดติดกับอะไรบางอย่าง แบบจริงจังแบบมีสาระสำคัญเช่นยึดติดในยอดไลค์ยึดติดว่าคนต้องดีกับฉันแบบนี้ยึดติดว่าสมมติคนนี้ดีกับฉันแล้วต้องดีกับฉันไปตลอดเพื่อนๆจะถูกใจมากๆเพราะว่าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็จะมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปตลอดเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์โลกตลอดเวลาการยึดติดกับอดีต มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมีทักษะในการให้อภัยการให้อภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อสุดท้ายก็คือการให้อภัยเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนมีการให้อภัยเพื่อนๆจะมี heart จักระก็คือ หัวใจที่เปิดกว้างเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆมีหัวใจเปิดกว้าง เพื่อนๆจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่ยึดติดกับอดีตอ่ะแล้วเพื่อนๆจะให้อภัยอดีตแล้วเพื่อนๆจะได้อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสาระสำคัญคือเราจะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่จริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ยึดอยู่ในอดีตอีกแล้วเพราะว่าอดีตมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่รอดในยุคใบใหม่ได้เนี่ยก็คือต้องมีทักษะการให้อภัยด้วยนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้พลังงานโลกค่อนข้างเปลี่ยนแปลงด้วยโควิดนะคะโควิดมาเร่งปฏิกิริยา คือโควิดไม่ได้เป็นอะไรที่แย่คือมันมีชีวิตมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะถ้าคุณมองในแง่ของ มิติที่3เนี่ยโควิดก็อาจจะแย่ในแง่ของการมาทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะทำให้เพื่อนครอบครัววุ่น เจ็บป่วยเนาะแล้วก็อาจจะทำให้ธุรกิจล้มอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าในอีกแง่หนึ่งในจักรวาลเบื้องบนเนี่ยมันมีแต่ความรักความเมตตาค่ะโควิดมาเพื่อเร่งปฏิกิริยาทำให้โลกเราเนี่ยพลังงานที่สูงขึ้นเป็นพลังงานแห่งความรักความเมตตาให้เพื่อนๆมีการปรับตัวไปตามสถานการณ์โลกแล้วก็มีการกลับเข้าสู่ภายในเข้าสู่จิตใจการฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน และทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าสู่ยุค 5D คือยุคมิติที่ 5 ที่ทุกคนคุยกันทางจิตได้แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับตัวเพราะฉะนั้นน่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะก็เบนเป็นผู้แรกๆที่อาจจะมาพูดเรื่องนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะบีนมาทำตาม Life Purpose ของบีนคือเป้าหมายของบีนคือการที่มาเผยแพร่ เสียงบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ ตามข้อมูลที่โหลดนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย